วีระคาร์เซอร์วิสครับ เฟืองท้ายฟอร์ด เอเวอเรสต์นะครับอาการเฟืองท้ายหอนนะครับ ตามดครับอันนี้สาเหตุหลักเลยนะลูกปืน แตกตามดนะครับ ใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับ นะฮะ แตกตามดนะครับ สาเหตุหลัก นะครับ แตกตามดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนครับชุดซ่อมนะครับชุดซ่อมลูกปืนเฟืองท้าย นี่จะเป็นโรค เป็นกันบ่อยครับเป็นกันบ่อยนะครับ เป็นกันบ่อยซ่อมได้ครับ วันเดียวเสร็จนะครับ งานด่วนงานไววันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับ ไม่ต้องจอดข้ามวันนะครับ ฟอร์ด เอเวอเรสต์นะครับ เฟืองท้ายหอนนะครับ ใส่ชุดซ่อมเข้าไปนะครับหายแน่นอน